Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
สวัสดีครับก็ ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชม เกมแมตช์จำลองการแข่งขันในส่วนของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
Conditions absolutely beautiful.
นัดเปิดฤดูกาลครับ
Perfect for the beautiful game.
แมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดครับพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ
Temperatures kind as well.
วันนี้ก็
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation.
เตะในบ้านแมนยูครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ สำหรับคู่ นี้ครับเตะจริงกันค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ ที่ 17 สิงหาคมครับ
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
เวลา 22:30 น.ครับ
It surely must be.
หรือ 4 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเรานะ ครับวันนี้ก็ผมแอดมิน
Old Trafford rising to the occasion as only Old Trafford can.
Plern Zone นะครับทำหน้าที่ฝึกภาค บรรยายในวันนี้ครับ
Some terrific scenes at the Stretford end.
ก็เดี๋ยวเรามารับ ชม line up ของ ผู้เล่น 2ทีมกันนะครับสำหรับสถิตินะครับ Head to Head เนี่ย5เกมหลังสุดเนี่ย ก็ ผลัดกันเอาชนะไปได้ครับทีมละ2ครั้ง เสมอ1เกมนะครับโดยการเสมอเนี่ยคือเกมล่าสุดที่เจอในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วครับ เสมอในบ้านแมนยูมา 1-1 วันนี้ก็เบนจามินเซสโก้ครับวัดคมกับวิกตอร์ยูเคเลสครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ วันนี้ใช้ผู้รักษาประตูเป็นอันไทบาเยนดีครับ แมนยูมาในแผน 3-4-3 ครับก็เป็นชุดเดียวกับที่เจอกับฟิออเรนติน่าเลยเปลี่ยนแค่ศูนย์หน้าตัวเป้าครับจากเมสันเมาส์เป็นเบนจามินเซสโก้ครับ ที่เหลือเป็นเหมือนเดิมเลย10ตัว
Very little at stake.
ในส่วนของอาร์เซนอลครับ
When you consider opportunities for
11 ผู้เล่นตัวจริง ครับมาในแผน 4-3 ครับ
two of the players to get a
เป็นชุดเดียวกับที่เล่นกับแอตเลติกบิลบาวนะครับหน้าเป้าครับ
This becomes a big incentive.
วิกตอร์โยเคเลส
It changes the dynamic. So there's plenty at stake for them individually, no harm to the energy levels,
แล้วก็ มีมาติ นซูบิเมนดี้ครับหมายเลข 36ครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคู่กับดีแคนไลท์ครับ
overall conviction, and hopefully
เกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่มขึ้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเกมแรกเลย เจอกับอาร์เซนอลครับรองแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วครับ เกมเริ่มครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับชุดสี แดงบุกจากซ้ายไปขวาครับ
So it's down to business here.
อาร์เซนอลมาในชุดเยือนสีน้ำเงินครับ
Who do you see making the difference?
บอลอยู่ที่แฮร์รี่แม็กควาย
This guy, Declan Rice, is a
วันนี้นูแซมาร์ดาอุยครับวันนี้เล่นเป็นแบ็กซ้าย
With him, you get exactly what it says on the box.
เอเบโมครับ โอ้ล็อกจังหวะนี้แล้วเป็นคุนย่า
Defensive midfielder who likes to stay in the deeper part of midfield,
คืนมา ก็อีกหนึ่งตำแหน่งที่เปลี่ยนจาก นัดที่เจอกับฟิออเนี่ยนอกจากศูนย์หน้าก็มีแบ็กซ้าย
knowing his primary job is to make sure he shuts down
ครับ ดอกูกับมาสลา อุยวันนี้มาสลา อุยลงก่อนครับ
any build-up play in that area.
โอเดกาด
Quite no argument from me on that one.
คาราฟิลลี่ครับวันนี้เล่นเป็นแบ็กซ้ายอาร์เซนอลครับแหมแล้วปาดมาที่ดิแคนไลท์
Had to be more accurate.
คาราฟิลลี่ครับได้บอลแล้วโยนมา เอมเบโมครับเอ้า บอลหายครับเป็นโอเดกาดเตะออกมา
It's loose, who's getting there? Odegaard.
โอเดกาดขวามาบุกโยซาก้า
Saka.
โยเคเลส พลิกแล้วยิงลูกนี้ครับโอ้โห ทักทายก่อนครับวิกตอร์โยเคเลส
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
ศูนย์หน้าตัว ใหม่ของ อาร์เซนอลครับ ในเกมที่ แล้วเนี่ยที่เจอกับบิลบาวเนี่ยยิงประตูได้ครับจากลูกโหม่งครับ ดูลูกนี้ครับ วันนี้บาเรนดีก็ ลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับ บรรยากาศครับ โยนมา โขก ลูกนี้
And it's hoisted clear.
สกัดออกมาครับทิมเบอร์ ตอกส้นมาโอเดกาดครับ
Guard.
ทิมเบอร์ทำชิ่งโอเดกาดมาที่บุคโยซาก้า บุคโยซาก้ามาที่คาราฟิโอลี่ครับ ด้านหน้า มีมาติ นาลี่โดนสกัดไปตรงนี้คาซิมิโล
Sits him in a good position.
เอมเบโมครับ
Mbeumo.
โอ้ยโดนเตะลูกนี้ล่วงไปเลย
Matheus Cunha.
ไอดันเฮเว่นครับมา
Hoists it forward.
เล่น เป็นกองหลังครับ
Matheus Cunha.
เอาจังหวะนี้ปาดมาไม่ดีครับ คาเซมิโล อามัดครับ
Traore.
อามัดจังหวะนี้
Traore is easily swept off the ball.
เลยผ่านดี แคนไลท์ไปได้ครับ มีดีแคนไลท์ โอ้โหโดนครับกับมาเตนลี่ครับ2-1แล้วโอ้โห
Rice battles to win it back.
โดน 2-1ไม่รอดครับแล้วมาเตนลี่เตะทิ้งไปเลย อามัดทุ่มมา เอมโบโมครับ สวยครับจังหวะนี้อามัดริมเส้นมาที่มาสตาวีโ อ้โหจังหวะอ้าวเตะไม่ดีครับ
Well read, he sees it.
เบนจามินเซสโก้
Martinelli attempts a clearance.
ก็มาวัดคมกันครับเซสโก้
Just to point out, Peter, that the fullbacks are quite high.
กับโย เคเลส ก่อนหน้าเนี่ยช่วง ปิดฤดูกาลเนี่ย
What are they trying to achieve? Well, it's obviously a move to push
โยเคเลสเนี่ยก็มีข่าวกับแมนยูครับ
the opposition wide back and give them more to think about.
เซสโก้เนี่ยก็ เป็นเป้าหมายของ อาร์เซนอลด้วยครับ แต่ พอพรีเมียร์ลีกเปิดนี่ ดิวสลับสวนทางกันเลยครับโยเคเลสไปอาร์เซนอล เซสโก้มาแมนยู ซาลิบา
Manchester United still to register a shot on target.
บุคโยซาก้าครับมาที่ทิมเบอร์
He's got the ball, he's got the space.
ซาก้าอู้เตะมาดีครับเฮเว่นแย่งได้
Casemiro.
แล้วเอมเบอร์โมออกบอลเร็วครับมาที่มาทิอุสคุนย่าโหลนเสียบลูกนี้ล่วงไปผู้สินให้เล่นต่อ
Complaints about that challenge, robust but
โอเดกาดออกมาทางขวา ครับซูมิดี้มาที่โยเคเลสโยเคเลสพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โห super save อีกหนึ่งครั้งครับของอันไทบายินดีครับ
So well.
แล้วเป็น
Well, you can't ask for much more than that.
เจ้าเก่าเลยครับโยเคเลส
A difficult moment he simply had to deal with.
โอ้ดูครับกับตัวยิงครับแฮร์รี่แม็กควายเอาไม่อยู่นะครับโอ้โหบอล หลุดบล็อกด้วยครับจังหวะนี้เตะมุมครับของอาร์เซนอล ครองบอลได้ดีกว่านะครับ โยนมา หม่งมาลูกนี้ครับ อาร์เซนอลครองเกมได้เหนือกว่าเล็กน้อยครับ 52-48% แล้วเป็นบุคโยซาก้าดีแคนไลท์พลิกยิงลูกนี้โอ้โหโอกาสอีกครั้งของอาร์เซนอลครับ
Wayward. Rice controlled that with such ease and really ought to have followed it up with a goal.
รอบนี้ เป็น ดีแคน ไลท์ครับ พลิกตัวยิงในกรอบเขตโทษครับ จังหวะนี้ครับโยโรสกัดไม่อยู่ครับ ดีแคนไลท์ก็โอกาสอีกหนึ่งครั้งของอาร์เซนอลครับ โอ้ทักทายไปแล้ว3ครั้งอาร์เซนอลครับต้นเกมเอง22นาที ก็ยัง จูนกันไม่ติดนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
And it's played forward. Casemiro.
เปิดสนามด้วยครับโอ้โห เล่นในบ้านแมนยู
Mazraoui.
มาสตาวี บูโน่
Bruno Fernandes.
ขึ้นมามาสวีครับ มาสลาวี
Mazraoui.
มาสลาวีเอ้าจังหวะนี้แล้วเป็นเบนจามินเซตโอ้ยลูกน้อยยาวจุดโทษครับโอ้โห เรียบร้อยไปเลยครับ จุด โทษของแมนเชส
A big, big chance now from 12 yards.
เตอร์ยูไนเต็ดครับโอ้เป็นซูบิเมนดี้หรือ เปล่าครับ
Yeah, they were exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal.
โอ้โห แล้วไปเตะ ใส่เบนจามินเซส โก้ครับโอ้โหดูครับ โอ้เป็นจังหวะของแกเบรียลโอ้เป็นซูบิเมนดี้ครับโอ้จุดโทษเลยครับ อันนี้ฟาวจริงครับโอ้โหตัวใหม่ครับซูบิเมนดี้ ย้ายมาจากลีกสเปนครับ แล้วจุดโทษครับบูโน่ รับหน้าที่สังหารนาที25ครับวิ่งเข้ามาสัตว์ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห รายา พุ่งถูกทางนะครับแต่ว่าช้าเกินไป แมนยูไนเต็ดออกนำไปก่อน 1-0 ครับจุดโทษของบู
That is precisely what he showed.
โน่เฟอร์นันเดสนาที25ครับ
Always he was confident about
โอ้โหนำก่อนเลยครับ
and got the score.
สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็ดูครับช้าทีนี้ครับโอ้โหในกรอบพอดีครับ ก็ซัดไม่เหลือครับ ดูครับโอ้โหนี่ครับคือระยะก็ไปถูกทางนะแต่ว่าพุ่งช้าครับ ก็ ปัดลูกเลียดลูกนี้ไปครับ ก็จอมยิงจุดโทษอยู่แล้วครับสำหรับบูโน่ 1-0 ครับแมนยูออกนำไปก่อนนาที26
Manchester United take the lead, 1-0.
ครับ จากจุดโทษของบูโน่ครับ
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
โอกาสครั้ง แรกแล้วของ เกมแมนยูครับโอ้จากจุด โทษก็ ขึ้นนำไปก่อนครับ อาร์เซนอลมาอีกแล้วครับ
Lovely feet.
ทิมเบอร์
He's got options in the box if he gets his head up.
หยอดมาติดเฮเว่นครับ เฮเว่นเตะทิ้งออกมาเอ้าเตะออกมาไม่ดีครับแต่เป็นบูคาโยซาก้าโอ เดอการ์ดลูกนี้ยิงไกลเอ้าโอ้โห
Chooses to go back.
จังหวะนี้ครับ
Try.
เกือบไปครับจังหวะนี้ของโอเดอการ์ด อีกครับโอกาสยิงอาร์เซนอลครับ
Weighed up the options
4-1 ครับโอ้ โห
and picked the wrong one.
แมนยูโอกาสยิงแค่ครั้งเดียวคือจุดโทษครับ
Casemiro.
ตอนนี้กดไป4ครั้งแล้ว เอมเบอร์โม ออกขวามา
Traore.
30 นาทีครับ
Hardly anything between.
โอ้โหจังหวะนี้เป็นดิแคนไลท์ครับไปเตะใส่โมโม่ครับ ฟรีคิกแมนยูครับ นี่ครับจังหวะดิแคนไลท์ โอ้มีข้อศอกนิดนึงครับโอ้ตัวเล็กกว่าครับ ดิแคนไลท์ตัวใหญ่กว่า เบียดเอมโม่ล่วงเลยครับ บูโน่ครับเปอร์เซ็นต์ครองบอล50เท่ากัน โยนมา อามัด ที่บูโน่ครับยิงไกลลูกนี้เอ้าติดบล็อกครับจังหวะนี้โอ้โห โดนข้างเดียวกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง อ้าวมีติดบล็อกของอาร์เซนอลครับเป็นลูกเตะมุมครับ เมื่อสักครู่นี้ก็มีเบนจามินเซสโก้ครับไปขวางอยู่เหมือนกัน เตะมุมของแมนยูครับจังหวะนี้บูโน่ บรูโน่
Bruno Fernandes plays it short.
เล่นสั้นครับกับเบน จามินเซสโก เบนจามินเซสโกล็อก1ที ครับ
Looking for a decent ball in.
ยังไม่ เปิดบังก่อนครับเราเปิดติดบล็อก เป็นบูโน่ครับได้บอลเอ้าบูโน่ทำบอลเสีย
It's a loose ball.
แล้วเป็นโยเคเลสไปแล้วครับโอ้โหหนีคาซิมิโร่ไปแล้วครับออกทางซ้ายมา
Goes looking. Martinelli.
กาเบรียลมาตินาลี่ครับโยเคเลสออกขวามาบุกโยซาก้าล็อก1จังหวะเรายิงโอ้โหติดบล็อกลูกนี้
Clearance very necessary.
คาซิมิโร่เตะทิ้งออกไปเลยครับ ลองดูว่าครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ
Matheus Cunha.
สกอร์ตามอยู่1ลูก สายมามาสลวีโอ้โหล้มไปแล้วครับเซสโก้
Plays it out to the wing.
ก็ใส่หมายเลข30แล้ว
Matheus Cunha.
เบนจามินเชสโก้เบนจามินเซสโก้เอ้าโอ้โหหาบอลไม่เจอ
And he's onside. He's away. Odegaard.
โอ้โหจังหวะนี้ไม่ได้ครับ แล้วดีแคนไลท์ออกมาทางซ้ายคลาฟิโอ
Rice. Manchester United are in control here on the brink of half-time.
ลี่ครับ ซูบิเบนดี้ กาเบรียลครับ ผมเมื่อสักครู่นี้เบนจามินเซสโก้นี่เกือบได้ยิงนะ
Calafiori.
ครับ
That's been drilled forward.
ก็ยังเป็นโอกาสแค่ ครั้งเดียวนะครับของแมนยูครึ่งแรก
And he's there to clear it.
จากจุดโทษนะครับโอ้โห ก็อย่างที่บอกครับรูปเกมนี่ ยังเป็นรอง
Final 5 minutes of the first half.
อาร์เซนอลครับ เอาหม่งชงมาลูกนี้ ครับ
Tries to get it clear.
เราซูบินดี้โขกมา ทิมเบอร์ ซาลิบา
Saliba.
ดีแคนไลท์ครับ ยกมา
Forward it goes.
โขกมาลูกนี้ครับโอ้แล้วเป็นมาร์
Maguire backs it back.
ตินลี่เก็บบอลได้ออกมาทางซ้ายคราฟิโอลี่ครับ
Out to the left it goes. Here's the cross.
ยิงเอาเปิดมาครับโอ้โห
He's got to get his head on this one, and he's caught
จังหวะ โยกมาลูกนี้ครับเหมือนยิงด้วยซ้ายแต่เปิดมาครับจะให้โยเคเลส ชาร์จลูกนี้ไม่โดน โยโรครับมาที่คาเซมิโร่นาทีสุดท้ายครับ โอกาสครั้งเดียวนะแมนยู
Bruno Fernandes.
จากจุดโทษของบูโน่ครับ ก็รูปเกมก็สู้อาร์เซนอลไม่ได้ครับ
Mazraoui. Plays it forward.
ทด2 นาที ดาวิดรายา ครับ
Keeper sends it forward.
ต้องดูครึ่งหลังครับว่า
Matheus Cunha.
อโมริมเนี่ยจะแก้เกมยังไงแล้วเบนจามินเซสโก้มาอีกแล้วจ่ายเสียเองครับ
Bruno Fernandes with the challenge, and he has given away a free kick.
อาร์เซนอลได้ ฟรีคิก ก็เป็นจังหวะบูโน่ครับ โอ้มีเกี่ยวขากันนิดหน่อยครับ กับซูบิเมนดี้ ไหลขึ้นมาครับอาร์เซนอล มาที่กาเบรียลมาที่ดิแคนไลท์ครับ
Gabriel.
กาเบรียลขวามา ทิมเบอร์
Timber.
หมดครึ่งแรกครับแมนยูก็ออกนำอาร์เซนอลไปก่อน 1-0 ครับ
Close
ได้ประตูจากจุดโทษของบูโน่นาที
part of football.
26 ครับ
Moments, and ultimately produced just
ก็น่าจะเป็นโอกาสแค่ครั้งเดียวเลยนะครับสำหรับแมนยูนี่ครับโอกาส2ครั้งนะ ครับ
Well, every now and again we get a bit difficult.
ส่วนอาร์เซนอลยิงไป 4 กรอบ 1ครับเซงบอลอาร์เซนอลเหนือกว่าเล็กน้อยครับ 51-49% ครับ
This tremendous spectacle for the visuals, but a bit of a nightmare for the fans and team managers.
เราต้องมา ชมเกมครึ่งหลังของอาร์เตต้ากันครับ
Manchester United in control of the game here.
มีการเปลี่ยนตัว หรือเปล่าครับยังไม่เปลี่ยนตัวนะครับ
Tense moments, and it's 1-0 at the break.
ยังใช้ งานโยเคเรสอยู่ครับ
So we're just settling back into this second half.
ตัวสำรอง อาร์เซนอลเนี่ยยังมีกาเบรียลเชซุสนะฮะแล้วก็มีแคแวตด้วย
Manchester United carrying a one-goal lead.
ตัวเต็มเส้นเนี่ยมีทอสซากับ มาดูอาเก้ครับ เน่าแต่ลูกนี้โอ้โหสกัดออกไปก่อน
Ball swung in.
ยังไม่พ้นครับทิมเบอร์
That is terrific skill.
เจอบรูโน่เตะล่วงไปเลย ครับอาร์เซนอลได้ฟรีคิก
He's fouled him there.
เป็นฟรีคิกอาร์เซนอลครับ เป็นจังหวะบรูโน่เตะ สกัดใส่ทิมเบอร์ครับล่วงไปเลย บอลโยนครับโอเดกาดนี่ครับโอ้ลงมาแล้วครับกาเบรียลเชซุสครับลงแทนโยเคเรส โขกลูกนี้โอ้โห super save ครับ
Into immediate danger.
ดีแคนไลท์ครับ โอ้โหโขกจ่อๆครับ ติดขาครับโอ้โหเซฟ ได้ครับ
Matheus Cunha.
บาเยนดีนี่โหเซฟหลายลูกแล้วครับครึ่งแรกแล้ว
Traore.
โอ้โห ก็โยเคเรสครับมีโอกาสแค่ 47 นาทีครับ
Casemiro is to go forward. Yeah, it looks like a change of approach, and it may just freshen things up.
ครึ่งแรกก็มีโอกาสยิงนะครับแต่ ว่าติดเซฟของบาเยนดีเหมือน กัน ซูมิมดี้ครับขวามาทิมเบอร์ กาเบรียลเชซุสครับ มาแล้วครับหน้ากาเบรียลเชซุส
Saka. Gabriel Jesus.
ฉีกออกมาด้านข้างทิมเบอร์
So who's he picking out?
เจอกับเฮเบนครับ ไปไม่ได้ครับทิมเบอร์ จ่ายคืนมาโอเดกาด โอ้ยโดนอีกแล้วครับ ลูกนี้บูโน่ฟาวครับ
For that one.
โอ้นี่เถียงกรรมการโอ้มัสเป็นบูโน่ครับ
Looks like a final warning, still no card.
ผู้ตัดสินเตือนก่อนครับครั้งแรก มีครั้งนี้น่าจะเหลืองครับ เป็นจังหวะไปดึงครับนี่ครับ โอ้โหมีเป็นเหนียวครับ เหนียวโอเดกาดจังหวะสุดท้ายครับ ฟรีคิกอาร์เซนอลครับ จะโยนเข้ามาลูกนี้ โอเดกาด อยู่ที่บอลครับ เปิดโอ้ยิงเลยครับโอ้โห ลูกนี้ครับยิงเสาไกลครับโอ้โห super save อีกครั้งครับของบายินดีครับ โอ้เกมนี้ถ้าแมนยูชนะนี่บายินดีนี่ man of match นะครับเซฟเยอะมากแล้วเป็นซาก้าโอ้โห เซฟอีกแล้วครับ
Just couldn't
แล้วออกบอลเร็วครับ
have to commend the wing player, but they have to do down the defending.
มาดูคุณย่า ครับมาทางซ้ายมาสลาวี
They've got to stop the cross.
คือหลังมา ก็ลูกเกมครับอาร์เซนอลนี่ยิงไป 6-7 ครั้งนะครับ แมนยูนี่ยิงแค่2ครั้งนั่นเองแล้วเป็นคุณย่าครับยิง
And it's played forward.
เอ้าจังหวะนี้ฟาวครับโอ้โห
This has gone, that's It was deliberate, it was cynical.
เป็นบูคา โยซาก้าครับ เป็นกาเบรียลหรือเปล่าครับ
You have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but
โอ้ซาลิ บาครับ อ๋อทิมเบอร์ครับขออภัยครับ
referee has resisted the temptation to go to his pocket.
ดูจังหวะนี้ก่อนครับอ๋อไป
It's just a stern
ฟาวใส่เอมบูโมครับ แหมเมื่อสักครู่นี่มองไม่ทันนะครับบอลมันไปแล้วครับ โอ้แล้วฟรีคิกระยะอันตรายครับโอ้โห ระยะประมาณ25หลาบูโน่ซัดลูกนี้โอ้โหติดบล็อกครับ ยังไม่ได้ แล้วเป็นอามัดครับ
A really good feat from him.
อามัด มาซาวี อุ้ยโดนเตะลูกนี้ครับ
Decision for the referee.
แล้วเซสโก้เล่นเร็วครับเอมโม เบนจามินเซสโก้โอ้ยิงไกลเลยครับโอ้โห
Oh, that's a terrific save from the keeper.
เซสโก้ นี่เป็นโอกาสแรกของ
That's a sparkling save.
เซสโก้เลยครับดูครับเซสโก้เล่นเร็ว
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
แล้วทำ ชิ่งกับเอมโมครับ แล้วเจ้าตัว ได้จังหวะแล้วซัดเลยครับ ติดเซฟของรายาครับ เตะมุมของแมนยูครับ เอมบูโมครับเตะมุมนี่ครั้งแรกเลย โยนมา โขกลูกนี้โอ้โหยังได้จบครับอามัดเดียโลเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ เปิดฝั่งนี้เป็นบูโน่บ้างครับ เล่นสั้นกับเบนจามินเซสโก้
Bruno Fernandes short.
เซสโก้ หาช่องโอ้โหโดนเสียบ
Can he deliver?
กระเด็นเลยครับ
A foul, says the referee.
แล้วขึ้นหลังมาที่รายา คืนมา คาราฟิลี่ครับ
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow that example.
ดีแคนไลท์ ไหลออกมาที่ซูบิเมนดี้ครับโอเดกาด
Odegaard.
เฮเบนครับออกมา
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
เอาแล้ว จังหวะนี้ครับ เป็นเซสโก้โอ้โห จังหวะสุดท้ายเป็นซูบิเมนดี้ครับ สกัดไว้ได้ คาราฟิลี่ครับ กาเบรียล
What do you think? I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view of the time remaining.
คาราฟิลี่ ออกขวามา โอ้เตะอัดกันเอง ครับ แล้วเป็นแมนยูได้ สวนอิบูโม่ครับ
He might have a tough call to make now.
อามัด ปาดมาโอ้โหจะให้เซส โก้
Yeah, does well there, alert.
66 นาทีครับ แมนยูนำอาร์เซนอลอยู่ 1-0 รูปเกมโดยรวมเนี่ยเป็นอาร์เซนอลดีกว่าครับ เส้นของบอลโอกาสเข้าทำอาร์เซนอลเหนือกว่า
Rice. Saliba sends it forward.
แมนยูได้ประตูจากจุดโทษของบูโน่แต่ครึ่งแรกครับ แล้วมา
Mazraoui
สลาอุย
hoists it forward.
แล้วโอ้โหแล้วเอมโมขึ้นมาแล้วครับ
Matheus Cunha.
ทางซ้ายจ่ายมาที่เอมบูโมพลิกแล้วยิงหูติดบล็อกแล้วโอ้ยังไงครับจังหวะนี้ กาเบรียล เล่นกันที่หน้าประตูครับคาราเฟลี่ ดีแคนไลท์ครับนาที 70คาราเฟลี่ครับยกมาโอ้กาเบรียลเชซุสได้บอล
Calafiori. Calafiori to play it forward.
ติดแฮร์รี่แม็กควายครับ ขึ้นมาแม็กควาย สายที่เฮเว่นครับ
Forward it goes.
มาสลาวี โอ้แล้วเอมบูโมดุดแล้วลูกนี้ครับเอมบูโม ยิงไกลลูกนี้โอ้โห เซฟของรายาครับแม่เอาบ้างครับแมนยู
Well, what can I say?
เป็นจังหวะของไบรอันเอมบูโมครับ
Truly wonderful goal.
นี่ครับเลี้ยงแล้วยิงเองเลยครับ คือเจ้าตัวก็มองหาเซสโก้ด้วยว่าช่องมันน่ายิงกว่าครับ เตะมุมของแมนยูครับ
So now we're going to get those changes we have been expecting.
เปลี่ยนตัวครับส เกลลี่ ลงแทนคาราฟิลี่ครับ แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลครับ
Well, you have to feel a little for the player being taken off here. I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
เอมบูโมยกมา ก็เป็น บอลทุ่มครับ
I suppose he did need a little change.
ของแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดครับ ทุ่มมาเอมบูโม มา ที่คาเซมิโ
Now it's Casemiro. Oh, that's neat.
ร่ครับมาที่เอมบูโมล็อก
Time to deliver.
1-2 ทำชิ่งกับคาซิมิโร่
Casemiro.
ตรงกลางมีมาสตาวีครับรออยู่ ที่บูโน่
Bruno Fernandes.
บูโน่หล่อครับแล้วจ่ายมาที่มาสตาวี มาสลาวีไปเองครับผ่านซูมิเมดี้ไปแล้วแล้วโดนสกัดจังหวะสุดท้าย เป็นกาเบรียลเชซุสครับด้านซ้ายมีมาตินา
Manchester United are clearly looking to kill this game off.
ลี่ครับ กาเบรียล
It's keeping the ball away from the other end too.
มาติ นาลี่ครับ จังหวะนี้โอ้โหโอกาสได้ซัด
Loose ball, who's going to get there?
แล้วเป็นบอลของอาร์เซนอลครับสเกลลี่เลเวสเคลลี่
Martinelli.
มาตินาลี่หยอดมาอุ้ยเตะใส่หน้าอามัดครับ
Throw it.
มึนเลย เสียงบอลอาร์เซนอลเหนือกว่าครับ52-48% ครับ มาจังหวะนี้สเกลลี
Are a few waiting for it.
่ โอ้หาช่องครับโอเดกาด เอาแล้วเป็นเชซุสครับพลิกแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเข้าเซฟครับ เป็นเซฟของบายินดีครับโอ้โห นี่เซฟเยอะมากครับ
Well, the lead may be fragile, but the keeper was focused and strong.
โอ้มีโอกาส สูงเลยครับ man of match เนี่ย แล้วครับเซสโก้อุ้ยโดนเสียบลูกนี้เอ้าเจ็บด้วยครับโอ้โห
It's a free kick.
เบนจามินเซสโก้ ครับโอ้โห
This is worrying. He is not the sort of player who tends to stay down.
เจ็บ ตั้งแต่เกมแรกเลยหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับ ลงมาเกมแรกก็ มีอาการบาดเจ็บแล้วครับโอ้โห โดนดีแคนไลท์เข้าสกัดลูกนี้ โอ้โหแล้ว ออกไป ก่อนครับรับบาดเจ็บไป โอ้แล้วเปลี่ยนตัวออกเลยครับเอาเซิร์กเซ่ลงมาเลยครับโอ้น่าจะเล่นต่อไม่ไหวครับ
Keeps everyone guessing.
เซิร์ก เซ่ลงมาแทนเซสโก้นาที 83
Manchester United are looking to make this one safe.
โอ้เจ้าตัวเจ็บเลยครับต้องโดน
They want to reduce the risk.
เปลี่ยนตัวออกไป ดีแคนไลท์ครับ
Gabriel.
ก็อยู่ในสนาม 83 นาทีครับเบนจามินเซสโก้ คุณย่าครับ
Matheus Cunha.
เอาจ่ายมาไม่ดีครับแล้วเชซุส
Gabriel Jesus.
เอาเตะมาลูกนี้อาร์เซนอลได้ฟาวล์ครับ
Referee's given it.
5 นาทีสุดท้ายครับ แมนยูนำอยู่ 1-0 จากจุดโทษของบูโน่ครึ่งแรกครับ ก็รูปเกมโดยรวมครับอาร์เซนอลดีกว่าครับแล้วเปลี่ยนตัวครับเอาเมสันเมาส์ครับลงมาแทนเอมโบโมครับ บายินดีครับออกมา เซฟ ลูกน
Amazing to see when they can come up with that little bit of class to rescue the situation.
ี้ 3 นาที
It needs to be any time now, really.
บายินดี สาดขึ้นหน้ามา แล้วเป็นเซิร์กเซ่เก็บบอลได้ครับหม่งมาเมสันเมาส์เอ้ามารับ บอลไม่ดีติด
As to say, he was expecting a better ball than that.
กาเบรียลเชซุส ขึ้นมาโอเด กาดเลยครับ
Just a few more moments for them to hang on.
มาตินาลี่ครับโอ้จ่ายซ้ายมาที่สเกลลี่ โอ้ไม่ได้ครับคืนมาที่โอเดกาดนาทีสุดท้าย
Odegaard. Martinelli.
อาร์เซนอลก็พยายามจะตีเสมอครับ 3 นาทีทดเจ็บ
Into overtime.
เลเวสเคลลี่
Played back in.
แล้วเป็นโอเดกาดทางซ้ายมีสเกลลี่ครับสเกลลี่หาช่องก่อนครับ
Needs a quality cross.
เลี้ยงมาบูคาโยซากายิงลูกนี้โอ้โหก็ยังติดเซฟของบายินดีครับ
Save.
แหมเซฟเอาไว้ได้ครับ
The keeper really dug out his defence there.
แล้วทุ่มเร็วออก มาไม่ดีครับโอ้โหแล้วเป็นซาก้า
Magnificent effort.
โอ้ยังติดแฮร์รี่แม็กควายแล้วจบเกมครับแมนยูก็เฉือนเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ 1-0 ครับ
Really might have touched either way.
ได้ประตู ชัยจากบรูโน่ เฟอร์นันเดสนาที
Entirely.
26 ครับโอ้โหก็ผิดหวังไปครับ
Was enough.
สำหรับอาร์เซนอลครับแมนยูก็เก็บ 3 แต้มในบ้านได้ครับ
Reflect on what we've seen. Manchester United were very impressive here, Peter.
เดี๋ยวเรามาดู Man of the Match เกมนี้กันครับว่าจะ
The backbone of this team is so strong,
เป็นของใครครับ
and it proved to be the decisive early.
โอกาสเขาทำเนี่ยแมนยูยิง 6 เข้ากรอบ 6 นะครับเป็น 1 ประตูครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยยิงเยอะกว่านะครับ
Say thanks to Jim for his wisdom
ยิง 10 เข้ากรอบ 6 ครับแต่
and to wish you all a very good evening.
นี่ครับ ดูโอกาส เซฟก่อนครับ เซฟไป 7 ครั้งนะครับและนี่ครับ Man of the Match เป็นบายินดีครับ 10.0 นะฮะก็ต้องยกให้เขาเลยครับ โอเคผมก็ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ